เฮ้ยไอ้มิน
ว่าไง
ทำไมช่วงนี้มึงรับงานเยอะจังวะ
ป่วยดิตังค์ก็ไม่มีหาหมอเนี่ยไม่รู้ทำไงกูเลยรับงานอยู่นั่นแหละกูก็ป่วยเหมือนเดิม เนี่ยก็ถือว่าชวนไปกินข้าวแล้วไม่ยอมไป ตังค์ไม่มีกินข้าวแล้วเอาแต่ไปหาหมออย่างเดียวเลย
แล้วที่วันนั้นมึงลง story อ่ะ
นั่นดิ
ป่วยอีกแล้ว
ป่วยดิตังค์หมดตูดแล้วเนี่ยทำงานไปก็หมดตัว
อ่ะแล้วประกันชีวิตไม่มีเหรอ
ไม่มีว่ะไม่ได้ทำเลยไม่มีเวลา
ประกันสังคม
อะไรวะไม่รู้จักเลยว่ะ
ประกันสังคมมาตรา40 ไง
เออ เขาทำกันเยอะกันแยะออก
นี่กูก็มี
ใช่
แอปนี้
โชว์
เมื่อเข้าสู่แอป SSO Plus และเลือกเมนูสิทธิประกันสังคมสำหรับมาตรา 40 จะพบรายละเอียดสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ประกันตนในแต่ละ 3 ทางเลือก ได้แก่ ทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาทต่อเดือน เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ เงินช่วยเหลือกรณีทุพพลภาพ เงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์ทุกสิทธิของทางเลือกที่ 1 แต่จะเพิ่มเงินบำเหน็จชราภาพ ได้รับเงินคืนตามจำนวนเงินที่จ่ายสมทบ ทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์ทุกสิทธิของทางเลือกที่ 2 เพิ่มเงินบำเหน็จชราภาพที่ได้รับมากขึ้นค่ะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 แอปนี้ช่วยให้คุณตรวจสอบสิทธิประโยชน์ได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนรายได้เมื่อป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ เงินช่วยเหลือกรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิต สิทธิการจ่ายเงินสมทบ หรือประวัติการชำระเงิน ใช้งานง่ายเพียงดาวน์โหลดแอป SSO Plus ลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชน เท่านี้ก็เช็คข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วค่ะ ดาวน์โหลดได้เลยวันนี้ที่ App Store และ Google Play เพื่อไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากประกันสังคมค่ะ